สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอัปเดตเสื้อชีฟองแขนสั้นอก 40 บวกให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ราคาตัวละ 69 บาท 3 ตัว 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูผ่านช่องทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ถ้า add LINE ไม่เป็นก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีน้องๆทีมงานรอรับสายอยู่นะคะ อ่ะ จะบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้คือรวบรวมงานใหม่ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะพี่ๆ มีแต่ตัวสวยๆ ดอกเด่นๆ ใหญ่ๆ ชัดๆ อย่างเช่นตัวแรกที่หนูนำมาอัปเดตให้ชมเลยนะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 สีจริงสวยและสดมากๆ พี่ๆ อ่ะ ไม่ใช่เลือกแค่ตัวสวยๆนำมาอัปเดตนะพี่ๆ มีเท่าไรก็คืออัปเดตทั้งหมดเลยนะ อันนี้ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะสวมหัวได้เลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 อุ๊ยเป็นงานคอจีนกระดุมจีน เนี่ยใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้วพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่ในเทศกาลตรุษจีนนะ เดี๋ยวหนูนำมาอัปเดตให้เลย กี่พงกี่เพ้าอะไรแบบนี้มีหมดค่ะพี่ๆ ถ้าต้องการก็แจ้งเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ นี่อกได้ 40 นะ มีนะคะ ถ้าอยากได้แจ้งได้เลย เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้จะได้ทันเทศกาลเนาะพี่ๆ อ่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 นะนี่ ดูลวดลายดูเนื้องานดูคอโอ้โห มันเลิศมันจึ้งมากๆ เป็นงานล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะพี่ๆ ไม่มีตัวเก่าผสมไปแต่อย่างใดเลย เนี่ยขายจริงส่งจริง มีรีวิว ทุกวัน อ่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆ ไม่เชื่อนะ พี่ๆ ลองเช็คหน้าเพจได้เลยนะคะ แล้วงานชีฟองที่ร้านเป็นงานที่ขายดีมากๆ ก่อนปีใหม่ก็คือขาดสต็อกไปแล้วเรียบร้อย หลังปีใหม่มาเนี่ยเพิ่งอัปเดตไปใช่ไหมเมื่อวาน หมดแล้วนะพี่ๆอก 40 บวกแขนยาวหนูหมดแล้วนะ เนี่ยตอนนี้กำลังรอแบบทำความสะอาดอยู่ มีเยอะอยู่นะพี่ๆพี่ๆไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับนะคะ หนูกำลังเร่งทำความสะอาดแล้วนำมาอัปเดตให้เลยค่ะ อยากขายเหมือนกันรีบสุดๆไปเลยพี่ๆรีบสุดชีวิตเลยนะเนี่ย อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42อ่ะพูดเยอะอีกแล้ว นอกลงนอกเรื่องไปทั่วไปเลยนี่ อกได้ 42 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีเขียวตองอ่อน โอ้โห ขับผิวมากๆ พี่ๆ คือรสมากๆ ดูคอดูอะไหล่งาน ด้านหน้าด้านหลังนะคะ โอ้โห อะ สาวๆสายแฟชั่นรีบมารับไปเลยค่ะ ใส่ไปทำไปวัดไปทำบุญใส่ไปได้หมดทุก งานเลยนะผ้าแบบนี้ เป็นผ้าที่ใส่แล้วดูหรูดูแพงมากๆพี่ๆมีแต่คุณหญิงคุณนายชอบใส่หนูจะบอกไว้เลย ตัวนี้อกได้40ค่ะอกได้40นะสีพื้นจะเป็นสีขาวครีมตัดลายดอกสีขาว อันนี้เป็นลายใบไม้ที่ใกล้แห้งเหี่ยวใกล้ตายนะพี่ๆเป็นสีน้ำตาล <laughs> อกได้40ค่ะตัวนี้อกได้40ล้อเล่นนะคะพี่ๆสีสันเขาแต่งมาแบบนี้ก็พูดตามเนื้องานเนื้อผ้า ติดตลกติดขำขันนิดนึงอยากให้พี่ๆยิ้ม ไม่รู้ชีวิตเราจะเครียดไปทำไมเนาะพี่ๆวันวันหนึ่งก็ยิ้มก็หัวเราะบ้างก็ดีนะเป็นสีสันให้ชีวิตของเราตัวนี้อกได้40ค่ะอกได้40นะคะเป็นงานกระดุมหน้าอันนี้หนูเรียกลวดลายไม่ถูกเลยแต่ว่าลายจริงงานจริงสวยมากๆนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆสามารถแคปภาพทักมาได้เลยนะคะถ้าทักไม่เป็นพี่ๆก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้แปะลิงก์ให้นะคะเพราะว่า ยุ่งมากเลยค่ะพี่ๆบางครั้งลืม ถ้าไม่ลืมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะพี่ๆสามารถกดจิ้มลิงก์เข้ามาแล้วก็ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะตัวนี้อกได้44ค่ะอกได้44นะ มันหลายสีเกินไปอ่ะอธิบายไม่ถูกอันนี้เป็นโทนสีเทาเข้มไปก่อนเนาะโทนเทาเข้มตัดกับสีขาวครีมเนาะนี่ ลายดอกที่ ลายดอกกุหลาบ สีจริงอาจจะไม่มีสีแบบนี้เนาะดอกกุหลาบ จะมีเป็นสีแดงสีชมพูอะไรแบบนี้อันนี้มันเป็นงานที่แบบลายเสื้อก็ต้องแต่งมาให้มัน smooth กันนิดนึงนี่ อกได้44นะคะพูดเยอะอีกแล้วไปแค่ไม่กี่ตัวพูดไปแล้ว5นาที6นาที <laughs> ตัวนี้อกได้48ค่ะว้าวไซส์ใหญ่ก็มีนะพี่ๆแต่มีไม่เยอะนะคะ บอกตรงนี้ว่ามีไม่เยอะแต่ว่าอันที่รอซักทำความสะอาดก็มีปะปายจะรีบมา อัปเดตให้เลยอกได้48ค่ะตัวนี้อะด้านหน้าด้านหลังนะคะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้44ค่ะตัวนี้อกได้44จะบอกเป็นสีอะไรดีอะ สายตาหนูจะมองเป็นสีม่วง มองด้วยตาหนูนะจะเป็นสีม่วงนะพี่ๆนี่ สวยอะ เนื้อผ้าแบบผิวๆใส่เย็นๆสบายๆเลยหลังจากหน้าหนาวหลังจากกุมภามีนาไปแล้วก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะพี่ๆเสื้อพวกนี้คือตอบโจทย์ในฤดูร้อนเลยค่ะเพราะว่าน้องเป็นผ้าที่แบบเบาๆบางๆใส่สบายๆนะคะตัวนี้อกได้40ค่ะโอ้โหงานปักทั้งตัวแล้วแบบเป็นงานที่ดูหรูดูแพงมากๆพี่ๆดู เนี่ย ใส่เขาเรียกอะไรนะเป็นตรีมงานสีขาวหรือจะใส่ไปวัดใส่ไปทำบุญก็คือเข้ากับ อันนี้สุดๆเลยพี่ๆโอ้โหสวยมากตัวนี้สวยจริงๆนะไม่ได้อวยแต่อย่างใดเลยงานสวยมาก งานรถนี้เข้ามามีแต่แบบตัวสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆตัวนี้อกได้42นะอกได้42ค่ะสีพื้นสีจริงจะเป็นสีเหลือง สีพื้นจะเป็นสีเหลืองนะคะเหลืองอ่อนเหลืองนมๆนะคะตัดลายดอกสีเขียวสีขาวสีส้มไปเลยอะหลายดอกหลายสีมาก นี่ดอกขนาดกลางนะถ้าพี่ๆไม่ชอบดอกใหญ่ไม่ชอบลายเด่นๆนะคะมารับตัวนี้ไปเลยค่ะ ตัวนี้อกได้42นะคะอกได้42สีพื้นเป็นสีครีมเหมือนกันตัดลายสีน้ำตาลทองอะไม่ใช่น้ำตาลทองน้ำตาลพาสเทลกับสีแดง เรียกลายไม่ถูกหรอกอะ อยากบรรยายเนาะอยากพูด ก็พูดไปเรื่อยของหนูไป ตัวนี้อกได้42ค่ะอกได้42นะคะ อ้าวดอกเน้นๆก็มาค่ะอันนี้ดอกทั้งตัวเลย อกได้40ค่ะตัวนี้อกได้40ผ้าเบาๆบางๆใส่สบายมากเลยอะพี่ๆเนื้องานคือแบบโอ้โหอลังการสุดๆเลย ไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะพี่ๆ อ่ะ อกได้40ค่ะ ตัวละ40ไม่ใช่ตัวละ40สิตัวละ40คือหนูจัดโปรหมดไปแล้วอันนี้ล็อตใหม่คือ69ทุกตัวเลยนะพี่ๆถ้าหนูพูดผิดหรืออะไรพี่ๆก็ไม่ต้องสนใจหนูนะคะจำแค่ว่าตัวละ69 บาทก็พอค่ะ ตัวนี้อกได้40ค่ะอกได้40ตรงนี้จะเป็นเชือกผูกที่แบบนี่ให้มันผูกอยู่แบบนี้นะ เนี่ยให้ผูกได้แบบนี้พี่ๆให้ผูกอยู่สมอกหลังแบบนี้เลย นี่ให้เข้ารูปเข้าทรงนะคะตัวนี้อกได้40โอ้โหสีผู้ดีมากๆด้านหน้าด้านหลังนะคะ อกได้40ค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้48ค่ะอกได้48โอ้โห สีคือแบบผู้ดีผู้ดีพี่ๆจะเป็นแบบสีฟ้า เทาๆเขาเรียกแบบหนูก็บรรยายไม่ถูกอะพี่ๆดูเนื้องานเพราะว่าน้องเป็นงานปักทั้งตัวพี่ๆหนูจะบอกว่าซื้อใหม่มือหนึ่งงานตัวนี้คือหลายร้อยนะพี่ๆซื้อไปฝากคุณแม่ ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่คือคุ้มสุดๆไปเลยนะพี่ๆใส่แล้วเขาไม่มีใครรู้เลยว่าซื้อราคาหลักสิบนะคะตัวต่อไป ว้ายสีแดงมาแต่ไกลเชียตัวนี้อกได้40ค่ะงานกระดุมเฉียง อกได้40พี่ๆเห็นตัวนี้คุ้นหูคุ้นตาใช่ไหมคะงานล็อตใหม่ค่ะไม่มีตัวเก่าผสมเลยเป็นงานล็อตใหม่ทั้งนั้นเลยนะล็อตหนึ่งดีไซน์หนึ่งก็อาจจะมีแบบมาเป็นร้อยเป็นพันตัวเนาะพี่ๆอย่าตกอกตกใจนะคะถ้าเห็นซ้ำๆแบบนี้นะตัวนี้อกได้40ค่ะชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยค่ะสีแดงสดมากๆแดงสดแบบสุดๆสะดุดทุกสายตาเลยอะ ตัวนี้อกได้40ค่ะเป็นสีเขียวเขียวเข้มกับเขียวเข้มแล้วก็ตัดขอบคอเขียวเข้มไปอีกอ่ะตัดลายขาวผสมมาให้ด้วยตรงนี้จะเป็นงานกระเป๋าแต่งนะคะ จะเป็นงานกระเป๋าหล่อโอ้โหคอสวยมากตัวนี้ สวยจริงพี่ๆ ตรงนี้จะเป็นมีหมอนรองบ่าให้นะ ตรงนี้จะมีหมอนรองบ่าให้ทั้งสองข้างนะคะ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ โอ้โห เนี่ย หนูนึกถึงใครรู้ไหมคะ หนูนึกถึงพี่ๆที่ทำงานราชการ เพราะว่าหนูเห็นเขาใส่เสื้อสีโทนนี้เยอะมากๆ แล้วลายคล้ายๆแบบนี้เลยพี่ๆ อกได้ 44 นะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ลายสก๊อตใหญ่ตัวนี้ <laughs> อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 นะ เป็นสีเขียวพาสเทลตัดกับสีขาว โอ้ยสวยมาก อ่ะ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยนะคะ อกได้ 46 ค่ะ ตัวใหญ่หนูไม่ค่อยมีเข้ามานะพี่ๆ มีก็มีน้อยอ่ะ เนี่ยอก 50 หนูยังไม่เจอเลย รอบนี้หนูยังไม่เจออก 50 เลยนะพี่ๆ อันนี้ลายเสือ โอ้โห พี่เสือจ้า ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กินเลยอะอกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 โอ้โห ลายเสือทั่วทั้งตัวเลยนะพี่ๆ ไม่ใช่แค่ลายตรงนี้นะ เสือเป็นตัวก็มานี่เห็นไหม ลายชัดมาก นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ สีขาวดอก โอ้ย สีดำดอกขาวตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ พื้นเป็นสีดำนะคะ ตัดลายดอกสีขาวเป็นงานคอกลมสวมหัวนะพี่ๆ ตัวนี้เป็นงานคอกลมสวมหัวนะคะอ่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวนี้วัดหน้าผ้าได้ 40 ผ้าไม่ยืดหนูขอตรงอกตรงไซส์หรือเล็กกว่าไซส์นะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆรับไป สมมุติว่าพี่ๆอก 42 แต่อยากได้อก 40 ไป แบบนี้ใส่ไม่ได้นะคะ หนูแจ้งตรงนี้เลยเพราะว่าน้องเป็นผ้าที่ไม่ยืดหนูวัดแค่หน้าผ้านะคะ แล้วเป็นผ้าที่แบบใส่ปุ๊บตึงมือเลยพี่ๆหนูจะบอกอย่างหนูอก 36 หนูยังใส่ 38 40 เลยนะพี่ๆ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบแบบใส่ใหญ่กว่าตัวถามว่าอก 36 หนูลงตรงไซส์ได้ไหม ลงได้นะคะ แต่ว่าก็จะแบบเวลาเรายกแขนมันก็จะมีแน่นตรงรักแร้เรานิดนึงนะอ่ะตัวนี้ก็ใส่แล้วจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคุมก้นเกือบคุมก้นเลยนะ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไปเผื่อพี่ๆท่านไหนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าไม่รู้อกรู้ไซส์ตัวเองนะคะ รู้แต่ว่ายังกะไม่ถูกสามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็คให้ว่าจะใส่เป็นไซส์ประมาณไหนดีอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ อกได้ 42 โอ้โหพี่ๆเนื้อผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ ผ้าเย็นใส่สบายมากๆ ด้านหน้าด้านหลังนะคะที่ด้านหลังจะมีกระดุมคอ 1 เม็ดนะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะ ว้ายลายทั้งตัวเลยพี่ๆ อ่ะ ไม่มีกระเป๋า ไม่มีกระเป๋านะพี่ๆ ตัวนี้เป็นงานกระดุมหน้าที่ไม่มีกระเป๋า แม่ๆท่านไหนที่ชอบลายเข้มๆลายเยอะๆ แต่ว่าเป็นลายเล็กที่แบบดูเด่นๆแบบนี้นะคะ รับตัวนี้ไปเลยค่ะ อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะวายออกแนวแบบพาสเทลพาสเทลแบบละมุนละมุนนิดนึงนี่ เป็นสีแบบม่วงก็พาสเทล เหลืองก็พาสเทล เขียวก็พาสเทล เป็นงานคอกลมกระดุมหน้านะคะ งานคอกลมกระดุมหน้า เสื้อผ้าพวกนี้คือ match ได้กับทุกแบบทุกสไตล์นะพี่ๆ ไม่ตายตัวเลยนะ ใส่กับผ้าถุงก็ได้อะคิดดูใส่กับผ้าถุงก็สวย ใส่กับกระโปรงก็สวยกางเกงก็สวยค่ะ อย่างหนู อันนี้มันเป็นเสื้อคลุมนะพี่ๆ มันเป็นเสื้อคลุม ถ้าอยากได้แจ้งหนูได้นะคะ หนูให้ได้อก 38 ค่ะ ตัวนี้อก 38 นะที่หนูใส่อยู่นี้ อันนี้อกได้ 42 ค่ะ สีเขียวพาเทลตัดลายดอกส้มขาวตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ งานกระดุมหน้าคอวีนิดนึงน่ารักน่ารัก เหลี่ยมเหลี่ยมมานิดนึงแล้วก็เป็นคอวีนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป วันนี้ไม่รู้จะขายขำอะไรให้พี่ๆ คิดไม่ออก นึกมุกไม่ออกเลย ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 ขายมุกขายขำทุกวันก็ไม่ได้เนอะนึกไม่ได้อะเดี๋ยวขอไปคิดคำพูดก่อนนะพี่ๆ อกได้ 44 นะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป สีครีมตัวนี้ตัดลายดอกม่วงเข้ม อกได้ 40 ตัวนี้ทำไมมันเลิศจังแม่ เนี่ย ถ้าไม่มีคนรับหนูจะใส่ให้ดูนะวันหลัง ตัวนี้สวยจริงค่ะ สวยมาก อกได้ 40 นะคะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 สีพื้นเป็นสีครีมนะคะ ตัดลายสีน้ำตาลเล็กๆ ทั่วทั้งตัวเลยนี่ ลายเล็กๆ แบบนี้ทั่วทั้งตัวเลยนะพี่ๆ เป็นงานกระดุมหน้าคอปกนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบแบบมีคอก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อกเท่านั้นมีหรือเปล่าแบบมีคอปก แขนยาวแขนสั้นแจ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเช็คแล้วส่งภาพให้ชมนะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 โอ้โห ตัวนี้ใส่แล้วขับผิวมากพี่ๆขาวเวอร์ ขาวมาก นี่อะดูเนื้องาน ดูเนื้อผ้า ดูลายผ้า เออ อกได้ 40 นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนก็ สอบถามได้เลยว่ามีหรือเปล่าหมดหรือยังจะบอกว่ามีอย่างละหนึ่งตัวนะคะหมดแล้วก็คือหมดก็คือรอแบบตัวใหม่นะไม่ใช่ว่ารอล็อตหน้าแล้วจะมีลายเดิมเข้ามานะพี่ๆตัวนี้อกได้40ค่ะอู้เหมาะสำหรับตรุษจีนนี้มากงานกระดุมจีนคอจีนแล้วแต่งจีนแบบตัวนี้จะเป็นผ้าเลื่อมๆเงาๆนะพี่ๆอะด้านหน้าด้านหลังนะคะอกได้40ค่ะตัวนี้อกได้40นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้40ค่ะอ้าวอก40เยอะนะพี่ๆ38 40นี่เป็นอกมาตรฐานของสาวไทยเราเลยนะจะบอกขายดีมากส่วนมากไม่ค่อยมีเลยนะที่ร้านมาปุ๊บก็หมดปั๊บแบบนี้เลยตัวนี้อกได้40นะคะอุ้ยงานคอแบบนี้คือใส่แล้วไม่อ้วนนะ คอแบบเนี้ยคอกว้างๆแบบเนี้ยใส่แล้วไม่อ้วนเด้อพี่ๆใส่ไปแล้วมันจะกว้างไหมกว้างเยอะไหมมันไม่ได้กว้างเยอะนะมันกำลังพอดีใส่กำลังพอสวยพองามเลยเป็นงานกระดุมด้านหน้านะคะตัวนี้อกได้40ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้40ค่ะตัวนี้อกได้40อุ้ยเขาเรียกลายอะไรนะ ลายสก๊อตไหมสก๊อตขาวดำเนาะตัวนี้ นี่ดูเนื้องานจะมีเป็นแบบ แขนยาวแขนสั้นนะจะบอกว่าจะแขนยาวหรือแขนสั้นลายนี้คือขายดีมากพี่ๆมันเป็นลายที่ฮิตตลอดทุกฤดูกาลเลยนะคะเข้ามาเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นแล้วหมดก่อนเขาก่อนเองเลยก่อนเพื่อนอะ อกได้40นะคะตัวต่อไปตัวนี้อกได้44ค่ะเป็นลายดอกกลางดอกเล็กๆนี่ เป็นสีน้ำตาลพาสเทลนะลายอ๋อไม่ใช่น้ำตาลพาสเทลดิ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล นี่น้ำตาลทองพี่ๆลายดอกเขาจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ อกได้44ค่ะเป็นงานกระดุมหน้าคอปกนะคะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้42ค่ะ ตัวนี้อกได้42นะคะ เนี่ยใส่แล้วอยู่ประมาณนี้ งานคอปกกระดุมหน้า ด้านหน้านะคะอันนี้ด้านหลังค่ะอันนี้ก็ลายเล็กทั่วทั้งตัวเลยพี่ๆนี่ลายงานจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบดอกใหญ่นะดอกเล็กหนูก็มีมาอัปเดตเอาอันนี้สาวแฟชั่นสูท อกได้48ค่ะสาวๆท่านไหนที่ชอบแต่งตัวใส่กับกางเกงเอวสูงคือสวยมากพี่ๆงานแบบนี้นะเห็นไหมมีแขนนิดนึงแขนไม่เยอะ เป็นงานขอบเอวลอยนะตรงนี้สามารถผูกเป็นโบก็ได้ เนี่ย ใส่กับกางเกงเอวสูงค่ะพี่ๆอกได้48เลยนะตัวนี้อกได้48ค่ะตัวต่อไปอันนี้ลายดอกแบบ ทั้งตัวเลย นึกถึงสงกรานต์เลยเพราะว่าสงกรานต์เป็นแบบ เขา คนเฒ่าคนแก่เขาชอบใส่เป็นลายดอกเนาะ นึกถึงสงกรานต์จริงๆค่ะพี่ๆ เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วหลังจากตรุษจีนก็เป็นเทศกาลสงกรานต์แล้วนะพี่ๆ อ่ะหาเสื้อไว้ใส่สงกรานต์ อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 เป็นสีฟ้าม่วงม่วงม่วงฟ้าฟ้าลายดอกเขาเป็นสีแบบนั้นจริงๆเลยค่ะ แล้วงานจริงเนื้อผ้าคือดีคือสวยมากๆ มันใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยนะพี่ๆงานผ้าตัวเนี้ย เพราะว่าเป็นหนึ่งเป็นผ้าที่ใส่สบายสองเป็นผ้าที่ใส่ได้กับ ทุกโอกาส แต่ว่าหน้าหนาวอย่าใส่นะพี่ๆเพราะเสื้อบางเนาะถ้าใส่หน้าหนาวพี่ๆก็จะอยู่อย่างเงี้ย <coughs> รับเสื้อแขนยาวไป เสื้อแขนยาวก็มีขาย ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ ตัวนี้อกได้ 42 เป็นงานกระดุมหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้สีจะซอฟๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรผู้ดีผู้ดีอ่ะพี่ๆนี่ สวยมาก ตัวต่อไป อันนี้ออกแนวแบบ ไปงานไปการเลยพี่ๆออกแนวแบบข้าราชการไปเลย อกได้ 42 นะ พี่ๆท่านไหนที่ ออกงานสังคมบ่อยๆ หรือว่าต้องแต่งตัวแบบสุภาพสุภาพนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะพี่ๆเนื้อผ้าคือดีมากๆ แล้วเป็นผ้าที่มีน้ำหนัก หนูจะบอกว่าถ้าไปซื้อผ้าทรงนี้เนื้อผ้าคล้ายๆกันแบบนี้ ไม่ต่ำกว่า 300-400 เลยนะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 นะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นลายตารางเล็ก ลายสกอตเล็กได้ไหม เรียกเป็นลายสกอตเล็กได้ไหมอุ้ยออกแนวแฟชั่นมาก อกได้ 42 นะคะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะ เป็นผ้าที่ไม่ยืดก็ขอแบบเข้าอกเข้ารูปเข้าไซส์ไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานโชว์ไหล่นิดนึง อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีชมพูกะปิ ใช่แบบนี้ โชว์ไหล่ โชว์ไหล่ ด้านหลังจะเป็นงานผูกที่คอนะคะ อกได้ 42 นะ ตัวนี้ ตัวต่อไป อ่ะ เข้าแขนกุดแล้วนะคะ ไม่มีแขนค่ะ มีแขนนิดหน่อย ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 เอาไว้ใส่นอนนะ พี่ๆช่วงหน้าร้อนน่ะ เนี่ย ใส่สบายนะหนูจะบอก ใส่สบายมากๆ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ลิ้นรัวแล้วค่ะ อกได้ 42 นะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่ โอ้โห สวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 อันนี้หนูเคยเรียกผิดนะว่าน้องเป็นลายแบบก้นหอยใช่ไหม อันนี้เป็นเลขหนึ่งไทยได้ปะ เรียกแบบนี้เนาะ อันนี้จะดูแบบดูดีกว่า นี่ดูลวดลาย อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40คุ้นๆไหมคะ ลายแบบนี้ล็อตเมื่อกี้ก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานเข้าใหม่แล้วนะ นี่อกได้ 40 นะพี่ๆล็อตเมื่อกี้มันอกได้ 36 38 นี่แหละ ถ้าหนูจำไม่ผิดเนาะ อ่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ชอบก็แคปมาได้เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นงานคอปกนะพี่ๆเดี๋ยวหนูแต่งคอให้น้องนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตค่ะ อกได้ 40 ค่ะ ใส่แล้วอยู่แบบนี้ ใส่กับกางเกงเอวสูงคือสวยนะ ถ้าเป็นงานแขนกุดแล้วเป็นทรงเสื้อแบบนี้นะพี่ๆ เป็นงานแขนกุดแล้วทรงคอทรงเสื้อแบบเนี้ย ใส่กับกางเกงเอวสูงกระโปรงเอวสูงคือเลิศมากๆ อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 โอ้โห ลายดอกสวยมากและเด่นมาก เป็นสีส้มกับสีน้ำตาลทอง อ่ะ ดูเนื้องานเนื้อลาย อ่ะ เนื้อผ้าสิ ดูเนื้องานและเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ พี่ๆนี้ มันสวยแล้วมันเลิศมากๆเลยนะ เนี่ย อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อกได้ถึง 46 เลยนะ บอกแล้วว่างานตัวแบบอก 46 48 ไม่ค่อยมีเข้ามานะพี่ๆ ถ้ามีก็มีล็อตละอ่ะรอบละ 3 ตัว 4 ตัว ที่เห็นเยอะๆก็คือหนูเก็บสะสมไว้แล้วหนูนำมาอัปเดตทีหลังนะ ที่มันมีเยอะๆอ่ะ ตัวนี้อกได้ 46 นะคะอ่ะชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยค่ะ หนูปิดท้ายที่ตัวนี้เลยนะคะพี่ๆ หมดแล้ว อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 โอ้โห ลายดอก สีเด่นมาก สีพื้นก็เด่น ลายดอกก็ยังเด่นอีกพี่ๆ ท่านไหนที่ชอบแบบสีสันสดใส ชอบแบบแต่งตรงแต่งตัวมาค่ะ รับตัวนี้ไปได้เลยนะคะ สวยมาก สีสดสุดๆอะดูงานใกล้ๆเลยนี่ แบบนี้เลยพี่ๆ โอ้สวยมากเลย อกได้ 40 นะคะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อใหม่อ้าวเสื้อไหมพรมก็มาไม่ใช่ค่ะ เสื้อชีฟองแขนสั้นอก 40 บวกให้พี่ๆ ได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ